สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะบ่ายนี้นะคะ มีข่าวดีอะไรเนาะ
เอามาทำไมไอติมน่ะ เอาเข้าทางไหน
มีอะไรมีอะไร
มาแล้ว
เอาถอยหลังเขานี่เลย เอามีอะไรกันมีเปิดประตูประตู
ขนมาเป็นรถเลยนะ
น่าจะเยอะนะเนี่ย
รถทุเรียนหนึ่งคันรถหรือเปล่า
ต้องถอย รถเข้า
รถน่าเตย ขยับรถ อันนี้อาชีก็ขับรถเองนะคะ
อาชี
อาชีขับรถเอง
โอ้โหน้ำเต็มหลังรถเลย
โอ้ my god โอ้น้ำนะคะนี้มีน้ำมีเงาะนะคะ
โอ้โห
โอ้
เอ้ยทุเรียนอันนี้
อันนี้ทุเรียนช่างนะคะโอ้โหสี่ถุงใหญ่โอ้มันใหญ่มากเลย
ว้าว วิ
เฮ้ย
ทำไงดีเราไม่ใช่ช่าง
จะแซ่บจ้า
แอดมินมีไหมมีแอดมินของ
โอ้โห โอ้ เยอะมากเลย ทุเรียน1 2 3 4 5 6 7 7แพ็คนะคะทุกคน สุดยอด
โอ้โห
แล้วก็มีน้ำมีสปอนเซอร์ด้วยนะคะทุกคน
โอ้กินทั่วหน้าบ้านลุงเลยครับตรงนี้ครับ
นี่นะคะตื่นเต้นกันทั่วหน้าบ้านเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปช่วยขนกันนะคะ
แงะ แงะกับแปะ
เป็นของเล่นซีครับโอ้โห
โอ้โห
โอ
มาแน่คนละหู
้ ไป
นี่ครับที่เราทำในใจเต็มครับ
โอ้เดี๋ยว
แล้วก็
ขอยึดทรัพย์ของช่างพงเลยได้ไหม
อันนี้ใช่ไหมฮะ
เหมือนจะมีชื่อช่างพงเลยนะขอยึดทรัพย์เลยนะพี่น้อง
โอ้โหเงาะนะคะ
ว้าว
มา
โอ้โห ยอด
น้ำเต็ม
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
หลังรถเลยนะคะทุกคน
โอ้ยอยากเป็นหนึ่งในทีมช่างจังเลยอ่ะ
โอ้ ทีมช่างตื่นเต้นกัน มากเลยนะคะ
สมัครด้วย
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
อันนี้ก็จะไปสมัครช่างเหมือนกัน ไปสมัครช่างก่อนนะ
นี่ครับจาก FC เอามาให้ครับ
โอ้ เงาะทุเรียนสปอนเซอร์น้ำเปล่านะคะ
น้ำเปล่าเต็มรถเลย
โอ้ FC จัดชุดใหญ่ให้เลย
ป้าเล็กสระแก้วนะคะ
ขอบคุณแทนทีมช่างด้วยนะคะป้าเล็กสระแก้วนะ
ไปไหนแล้วที่
มีเครื่องดื่มนะ
หนูมารับทุเรียนหนู
ใช่แล้ว
หนูโดดลงมาเลยอันนี้ก็ของก็มาเรื่อยๆนะคะเหรียญโปรยทาน
แล้วทางนี้นะคะมีกล่องบุญมาอีกแล้วนะคะ
มีแต่สิ่งดีๆเข้าบ้านป้าลุงเลย
โอ้ เฮกันลั่นหน้าบ้านเลยนะคะทุกคน โอ้ เงาะสปอนเซอร์แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ทางนี้นะคะก็มี กล่องพัสดุเข้ามาอีกแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ กล่องบุญนะคะ กล่องบุญก็มาถึงนะคะ
ใช่ที่แกรน FC นะครับเอานี่มาให้ครับนี่ครับ
สองท่าน
สองท่านใช่ไหมครับโอ้สุดยอดครับดีนะ
ค่ะ สปอนเซอร์น้ำทุเรียนค่ะแล้วก็เงาะนะคะ
สปอนเซอร์น้ำใช่ โอ้
ทุเรียนนี้หมดไปหลายพันแน่เลยนี่
ใช่ค่ะ
หลายพัน
เกรดดีด้วย
ดีไปรับ
โอ
เกรดพรีเมียม้เกรดพรีเมียมค่ะ
เอาสักถาดเกรดพรีเมียม
โอ้โ
ทุเรียนเกรด
ทุเรียนภูเขาไฟ
ห
พรีเมียม
ไปซื้อที่ไหนเนาะ
ไหนใบลงชื่อ
ฮะลงชื่ออะไรคะ
ไหนใบลงชื่อจะขอเป็นช่าง
อ๋อ
แม่มาต่อยถึงกับอยากเป็นช่างเองเลยนะคะ
จะขอลงชื่อเป็นช่าง
ขอลงชื่อเหมือนกัน
ขอมุดเข้าไปตอนนี้
ลงไหมพี่
ลง
ได้ไหมย่า
ลงตอนไหน
ตอนนี้
เขาบอกพรุ่งนี้รับ ไม่รับวันนี้พรุ่งนี้รับ
ย่ามุดตอนนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้รับโอ้พรุ่งนี้ก็ทุเรียนมันก็หมดแล้วสิย่า
วันนี้ไม่รับเนาะรับพรุ่งนี้ย่าชี้บอก
หนู อยากลงชื่อเป็นช่างตอนที่มีทุเรียนเนี่ย
อ๋อ
อยากมุดตอนนี้
เนาะอยากจะภูใหญ่ๆเนาะเข้าร่วมกับทีมช่างเนาะ
ก็เห็นว่า เมื่อวานในช่างแยกกันกินก็เลยวันนี้ก็เลยจัดมา
อ๋อ
มันมี7 ถาดนะย่าแม่อาชี
ที่ย่า
ค่ะ
ก็
เดี๋ยวขอบ้างถาดนึงปะไปกันพวกเรา
ก็ได้ไหม ได้เหรอค่ะ
แม่ต่อยไม่ต้องอันนี้เข้าไปของพ่อมาต่อยนะแม่มาต่อยกินละเด้อ
ไป
เออ
แม่ชี
แม่มาต่อยยังมีของพ่อมาต่อย
ไหนของพ่อมาต่อย มีของพ่อมาต่อยด้วยไหม
ของพ่อมาต่อยแม่มาต่อยกินละเด้อ
เดี๋ยวขอยึดทรัพย์เลยนะ
เอาเข้าไปเลย
เอาเข้าไปข้างในเลย ยึดซักเลยนะ FC โอเคนะ
ให้ YouTube
เอาเลยย่าตามสบายนะทุเรียน
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
แต่เราก็จะเข้าไปยึดทรัพย์ของพ่อมาต่อยนะคะถ้าแจกแล้วนะพี่น้องนะเพราะว่าสมบัติใดๆทั้งสิ้นนะคะที่ตกเป็นของสามีนะภรรยาจะครอบครองทุกสิ่งอย่างนะคะ
นี่ ฮะเอาแบบนั้นเลยบอกแม่มาต่อย
ถ้างานของโจ้ยายรักก็จะกินแทน
ที่ไปซื้อมา
ค่ะ
กลิ่นทุเรียนหอมมากเลยนะคะทุกคน
มันมีถังน้ำแข็งอยู่บ่
อะไรลูกหนูฝากกล้องหน่อยลูก
อ่ะมันมีถังน้ำแข็งไหมอันนี้เด้อ
ถังน้ำแข็งเราอยู่ทางโน้นนะย่า
เอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้ตอนเย็นเขาก็กินแต่ว่าเงาะเราเข้าไปเลย
จ้า
มันกินได้นั่งอยู่นั่นนะ
คนไม่กินกับเราหนึ่งคน
นี่นะคะ เรื่องราวดีๆนะคะเกิดขึ้นทุกวันนะคะ
พี่น้องเอ้ยถ้าให้ยูทูบเบอร์ก็แม่
หน้าบ้านลุงนะคะวันนี้เนาะ
มาต่อยเป็นยูทูบเบอร์คนเดียวเด้อนี่ถาดนี้นี่นะ
เอาไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ขอบคุณแทน
ไว้ช่างคนไปก็ได้
ทีมช่างด้วยนะคะ มี FC
อย่าไปโลด
น้ำแข็งอยู่บ่ตอนนั้นนะ
ใจดีนะคะ FC ใจบุญนะคะ
เรียนนะคะ
สั่งซื้อทุเรียนนะคะ เงาะแล้วก็น้ำเปล่าสปอนเซอร์นะคะเนาะ
เอาไปโลดมะเงาะนะไม่ใช่เสื้อนะก็ได้
ให้แต่ทีมช่างนะคะ
ยกไปให้แล้วก็บอก ตัวเอง ลุง FC ซื้อมะเงาะให้
โชคดีมากเลย เรื่องราวดีๆของเรานะคะ
หนักหนักหนัก
แล้วก็มีทุเรียนด้วยค่ะเขาว่ากินเดี๋ยวนี้ก็เอาเข้าไปให้เขาตอนนี้เลย จ้าเอาเลย
เฮลั่นหน้าบ้านเลยนะทุกคน
ไปเลยไปในถังน่ะนะ แล้วมันมีถัง
ปาดนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะย่าเนาะ
เรามีอะไรบ้าง
นี่ก็ขนไปให้ทีมช่างเลยนะคะ ด้านในเห็นไหมแม่ชี้กำลัง ขนไปนะคะ โอเค โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถือว่า โชคดีมากๆเลยนะคะ สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ มีให้ทุกวัน ปาโต
เอา5 นาทีละ เอาทุเรียนมากินลูก
กล่องบุญของเรานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มาเรื่อยๆนะคะ
มันถืออะไรโลละ 120
มาเรื่อยๆนะคะสำหรับ
สามารถกินได้
กล่องนี้ของเรานะคะทุกคน
เห็นร้านเคซี่ไหม
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ FC ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ ก็โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0927947526 นะคะ หรือนะคะ LINE @TP Skin Official เข้ามาได้เลยนะคะ